นิทานพื้นบ้าน เรื่อง อุทัยเทวี หลังจากอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงฉันนาด้วยความจำเป็นแล้ว เจ้าชายสุทธราชก็ไม่ได้สนใจใยดี ด้วยมีใจรักมั่นคงต่อนางอุทัยเทวี เจ้าหญิงฉันนาเกิดความน้อยพระทัย เมื่อทราบความจริงจากข้าหลวงคนสนิท ก็คิดริษยาสั่งให้นำรูปนางอุทัยเทวีไปทิ้งน้ำ แทนที่เจ้าชายสุทธราชกุมารจะลืมเลือนนางอันเป็นที่รัก กลับยิ่งเฝ้าเพ้อคร่ำครวญถึงแต่นางอุทัยเทวีไม่ส่างซา มิหนำซ้ำยังพลอยโกรธเจ้าหญิงฉันนา ทำให้หมางเมินยิ่งกว่าแต่ก่อน เจ้าหญิงฉันนายังไม่ยอมสำนึกตัวหันมาสร้างความดีเอาชนะใจเจ้าชาย กลับเชื่อแรงยุข้าหลวงคนสนิท ทำการว่าจ้างสองตายายผู้วิเศษ ให้ไปลวงจับเอานางอุทัยเทวีมากักขังไว้ สองตายายขี่เรือยนต์เหาะมาหานางอุทัยเทวีถึงเมืองกาลบ แล้วลวงว่าเจ้าชายสุทธราชกุมารให้มารับไปอยู่ด้วยกัน นางอุทัยเทวีหลงเชื่อนั่งเรือไปกับตายาย จึงตกอยู่ในเงื้อมือของเจ้าหญิงฉันนา ด้วยความแค้นเจ้าหญิงฉันนาสั่งให้เฆี่ยนนางอุทัยเทวีจนสลบ แล้วให้สองตายายเจ้าเล่ห์นำไปทิ้งแม่น้ำ เพราะเข้าใจว่านางอุทัยเทวีสิ้นชีวิตไปแล้ว นางอุทัยเทวีมีเชื้อสายนาคราช พอร่างถูกน้ำก็ฟื้นขึ้นมา พอดีมีแม่ค้าขายขนมพายเรือผ่านมาจึงช่วยเอาไว้ และพาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านของตนซึ่งตั้งอยู่ริมน้ำ นางอุทัยอาสาพายเรือขายขนมแทนแม่ค้า โดยแปลงกายเป็นหญิงชราแต่มีผมดำสนิท แล้วพายเรือไปขายแถวท่าน้ำพระราชวังส่วนเจ้าหญิงฉันนานั้นผลกรรมได้ตามสนอง ทำให้ผมงอกขาวโพลนหมดทั้งศีรษะ นางข้าหลวงคนสนิทจึงพาหญิงชราขายขนม ซึ่งยังมีผมงอกดำทั้งที่สูงวัยแล้วมาเฝ้า เจ้าหญิงฉันนาเพื่อให้ช่วยรักษาหญิงชรา จึงโกนผมเจ้าหญิงฉันนาและเอาปลาร้าพอกจนทั่วแล้ว ใช้หม้อดินครอบเอาไว้ บอกว่าเป็นยาวิเศษอีก7 วัน จะมาเอาหม้อที่ครอบไว้ออก ให้แผลที่ถูกมีดโกน ผมบาดทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายจนเจ้าหญิงฉันนาสิ้นใจในเวลาต่อมา เพราะหมอหลวงทำการรักษาไม่ทัน เจ้าชายสุทธราชกุมารบวชอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าหญิงฉันนา เมื่อสึกแล้วจึงลาพระเจ้ากัญจราชกลับไปยังเมืองการบของตนตามเดิม พระเจ้าการบได้มอบราชสมบัติให้เจ้าชายสุทธราชกุมาร และนางอุทัยเทวีครอบครอง บ้านเมืองก็สงบสุขเจริญรุ่งเรืองนับแต่นั้นมา นิทานพื้นบ้านเรื่องอุทัยเทวีก็ได้เดินทางมาถึงตอนจบโดยสมบูรณ์ ก็หวังว่าจะสร้างความเพลิดเพลินบ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณและสวัสดีโปรดติดตามตอนต่อไป